สวัสดีครับ FC น้าโค้กไอ้บรรลัยทุกท่านครับ วันนี้มาดูมานี่มาดูในนี้
ไง ยังไง อุ้ย
เพิ่งทำมาเนี่ย แต่รถแมคโครคันนี้ CAT คันนี้แปลกอย่างเนี่ยซื้อมาตั้งแต่ป้ายแดงนะ หันหน้ามานี่ ซื้อมาป้ายแดงนะ ซื้อมาได้สักเมื่อก่อนซื้อมาได้สักปีหนึ่งแม่งจะซุดอยู่ข้างนี้ข้างเดียวเนี่ย ไม่รู้เป็นโรคอะไรเห็นไหมเนี่ยมันจะซุดเห็นไหมเนี่ย มันแก้ปัญหาไม่จบ นี่เพิ่งทำมาเนี่ยเพิ่งทำมาทุกอันเลยเนี่ยจระบีก็อัดเข้านะ จระบีก็อัดเข้านะ แต่แม่งไม่รู้เป็นอะไรมันซุดเห็นไหมมันเสื้อเนี่ยแม่งจะกินตรงนี้นะมันถูไปถูมาเนี่ยเพิ่งทำมาได้กี่เดือนถึงก็เดา
อืม
โอ้ยสายจะไปแล้วเนี่ย
ได้เดือนหนึ่ง เดือนสองเดือนเปล่า
ทำไมผมถึง ลูกพี่ผมถึงได้เลือกใช้สายที่มันอย่างดีรู้ป่ะ ใช้สายเลยว่าบิดโตนใช่ป่ะ
ใช่ใช่
ใช้สายอย่างดีที่สุดแต่ธรรมดาที่อื่นเขาจะอัดสายให้อีกนะครับสายอะไรก็ได้แต่ลูกพี่ผมเนี่ย จะใช้พวกบิดโตนเพราะว่าอัดแม่งยังดีเลย ถึงจะเห็นเนี่ยเห็นแล้วนี่แล้วก็ยังใช้ได้อยู่สัก น่าจะเป็นเดือนแล้วเนี่ย แต่ก็ต้องเปลี่ยนอ่ะแต่เดี๋ยวมันก็ต้องระเบิดอ่ะ เนี่ยจะปัญหาไอ้ตัวเนี้ยแม่ง แล้วดังทุกวันนะแอดออดแอดออดโอ้โห น่าปวดหัวจัด
อันนี้เนี่ยเราก็ต้องแจ้งเขาใช่ไหมเนี่ย
ฮะ
สายเนี่ย
แจ้งมาให้รอแตกไปดิ
<laughs>
แจ้งไป
ไงเหรอ
มันก็แจ้งมึงคนซื้ออะไร
เอ้ยอันนี้เขาต้องไปไอ้นี่สั่งอ่านมาบิดโตน่ะ เนี่ย
เราเป็นคนซื้ออะไรเราจะไปแจ้งอะไรเขาโน่นดูไอ้อ้นโน่น
อ้าวไหน
โน่นยังล้ำอยู่เลยโน่น
ไม่เห็นไม่เห็น ไก่ไก่
ยังไม่เต็มเลยนะตักนะ โธ่ลำบันไลเลยเดี๋ยวมาดูนี่จะซูมไปหามันนี่ นู่นนู่นนู่น ของฉันนี่มารถเดินรถมาจอดแล้วนี่
อืมจูมได้ละ
เห็นป่ะ
อืมเห็นโน่นตักโน่นแล้วขาวๆนู่น
ยังลำอยู่นะเห็นไหม เห็นไหมดูจ้องชกยังเป็นไอ้นี่เลยไหม งูนู่นไฟจะยกได้ด้วยเป็นไงบ้างไฟจะยกได้ โอ้โหเป็นไงบ้าง และในขับแมคโครน่ะ รู้ว่าตัวเองอ่ะตักชอบตักหกก็ชอบตักขึ้นหัว แปลกนะแมคโครเนี่ยสมมติเนี่ยผมจะสอนไว้เลยนะ สำหรับที่คนที่ เป็นใหม่ๆเนี่ย ถ้าเราเป็นใหม่ๆเราจะตักขึ้นหัวรถตักขึ้นหัวรถก็คือเราตักขึ้นหัวปุ๊บดินมันจะหกใส่ทางแล้วมันก็จะเลอะมันจะเละ ถ้าเราแต่ถ้ามันเลี่ยงไม่ได้ก็ เลี่ยงไม่ได้แล้วก็ค่อยๆหน่อยเวลามันหกแล้วก็เก็บ ถ้าอย่างตักอย่างอ้นอ่ะตักขึ้นหัวรถเนี่ยถ้าดินหกแล้วมันก็ว่าเวลาสวิงมันจะระแวงแล้วตักขึ้นตูดดีฝ่า ตักขึ้นตูดดีที่สุด และมันจะไม่อันตรายสมมติถ้าเราตักลึกเนี่ยเราตักหัวมาเนี่ย เราเหมือนเราเอารถหนักผ่ามาถ้ามันสไลด์เมื่อไหร่ก็ไม่รู้แล้ววิ่งบนกองเลนในอ้นอ่ะ แต่น่าคงจะตักไม่ลึกหรอไม่ได้เข้าไปดูมันเหมือนกันแหละโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะโค้กด้วยแค่นี้